ค่ะสวัสดีค่ะพบกับรายการ Pummi Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอยู่ที่ GwangjangMarket นะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้มีอะไรนะคะ เป็นตลาดเก่าแก่นะคะ ในย่านกรุงโซลนะคะ ข้างในก็จะเป็นพวกอาหาร market ต่างๆสมมติตอนนี้คนเยอะมากๆนักท่องเที่ยวนัก tourist เยอะมากๆ คราวนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าเรามีอะไรน่าทานนะคะ ตามปุ่มมาเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ด้านในแล้วนะคะ รู้สึกว่าอาหารการกินค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็มีหลากหลายนะ ก็เลยปุ่มต้องมาเดินดูว่าปุ่มไม่รู้จะกินอะไรนะคะ ร้านดังๆเยอะมากเลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า มีอะไรน่ากินในหน้าที่นี้นะจ๊ะ นี่ตอนนี้เราซื้อผลไม้ปั่นอยู่นะคะ เรามาดูว่าน่ากินแค่ไหนนะ รวมมิตรทุกอย่างเลย How much? นี่เราได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมให้ดูว่าอร่อยหรือเปล่านะ อืม อร่อยนะคะ เพื่อนๆมาทานร้านนี้ได้นะ นี่อยู่ตรงร้านนี้นะ Just Food นะคะ ถ้าไงขอตัวไปเดินเล่นก่อนค่ะ เจอกันค่ะ เกี๊ยวซ่าร้านดังนะคะ ที่ว่าเอ่อนะนัก to be blogger หลาย ๆ คนมาทานที่นี่นะคะ นี่ร้านนี้เลยนะคะ นี่เลยเดี๋ยวปุ่มจะไปทานให้ดูว่าเกี๊ยวที่นี่อร่อยไหมเพราะว่าตอนนี้คนกำลังเยอะมากเลยไม่รู้ว่าจะได้นั่งหรือเปล่านะคะ เป็นเหมือนแบบดิ่มซำที่นี่นะคะ อยู่ใน GwangjangMarket นะคะ ถ้าไงก็เดี๋ยวจะไปลองดูว่าจะได้ทานหรือเปล่า นี่คือเมนูนะคะตอนนี้เรากำลังจะถ่ายเมนูว่าราคาเมนู เท่าไหร่ นี่บรรยากาศด้านในนะเพื่อนๆ นี่ เราจะมาดูต่อเราได้อาหารเรียบร้อยแล้วนะนะตอนนี้นี่ ตอนนี้ exciting มากเลยกับอาหารนี่ดูเลย เป็นไง นี่นะ ข้างในมันจะเป็นแบบว่า มันดูแต่ว่ามีสองไส้นี่ไส้เนื้อนะคะ อันนี้เป็นไส้กิมจินะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นมันดูคุกนะคะ นี่จะเป็นลักษณะจานแบบนี้นะ นี่ลักษณะจานแบบนี้เลย แล้วก็จะมีน้ำจิ้ม กิมจินะคะ กับโซยาซอสให้นะ นี่จะมีแบบนี้ให้นะ แล้วก็เดี๋ยวเรามารีวิวทานดูว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะ อร่อยแค่ไหนนะเพื่อนๆเรามาชิมให้ดู ช่วยค่ะดิกันซุป อืม น้ำซุปนัว มันแบบว่ามันมีความหอมหวานของกระดูกอยู่ข้างในอ่ะเพื่อนๆ ตกนะ อืม ใช้ได้นะ พูดถึงคือในลักษณะราคาไม่แพงนะ แล้วก็ ความหวานของซุปแล้วก็กิมจิอ่ะ เดี๋ยวเราชิมกิมกิมไอไอไอมันดูกิมจิดู อืม เผ็ดนิดๆ อือหือ ใช้ได้เลยเพื่อนๆ เดี๋ยวผมเรามาชิมต่อไป นี่นะ จิ้มกับน้ำซอสนะ จิ้มกับน้ำซอส อ่ะผมก็จะกินให้ดู อืม มันนุ่มอ่ะ มันแบบมันนุ่มหอมหวานมันอ่ะเพื่อนๆ ก็นั่นแหละ นำเสนอนะทริปนี้แบบใช้ได้มาก หน้าตาอาหารอีกที นี่นะ ถ้ายังไงปุ่มขอตัวไปทานก่อนนะคะ ถ้าไงจะพาไปเดินตลาดอื่นอีกว่ามีอะไรนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ปุ่มด้วยนะ เดี๋ยวปุ่มจะพาไปเดินดูต่อนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆหลังจากทางด้านด้านข้างมาเราก็จะมาเดินด้านข้างในนะคะ ตรงนี้ก็ในกวางดงมาร์เก็ตมันก็จะมีเป็นตลาดเกี่ยวกับพวกชุดฮันบกต่างๆซีรีส์นะ ก็ถ้าใครชอบนะ ก็เนี่ยจะเป็นซีรีส์เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย ซีรีส์หนังก็จะเป็นชุด ฮันบกนะคะ โดยทั่วไปนะ เพื่อนเดี๋ยวเราจะไปเดินดูข้างในต่อ ก็เป็นจะเป็นตลาดอะค่ะ ถ้าแบบมาชื่อแบบเหมือนร้านขายส่งอะถ้าบ้านเราก็เรียกเหมือนชุดไทย อะไรพวกเนี้ย ก็คงเป็นชุดประจำชาติของเขาในราคาส่งอะเพื่อนๆ ก็มาดูตลาดผ้ากัน ก็จะพาไปชมบรรยากาศ Try ตอนนี้นะคะนี่เราได้อันนี้มาแล้วไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะมันเหมือนต๊อกแต่ข้างในเป็นไส้ถั่วแดงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไรซ์นะคะ เป็นน้ำดื่มนะคะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวจะมาลองชิมให้ดูอร่อยเปล่า อืม มันมีความหวานความหอมเย็นๆน่ะ ของข้างในนะ ราคานี่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เลยไม่รู้ว่า ก็เรียกอะไรเป็นเหมือน มันจะหวานๆนิดๆอะถ้าบางคนชอบข้าวน้ำข้าวเหมือนน้ำลำข้าวอันเนี้ยแนะนำนะเพื่อนๆ ต่อมานะ แล้วก็ต๊อกเรามาทานกันว่าข้างในเป็นเรดบีนนะ นี่ความไส้ของถั่วนะ อืม อร่อยนะ เดี๋ยวมาทานต่อ อืม อร่อยมากๆเลยนิ่มหอมแล้วก็หวานมีความหวานของน้ำผึ้งนะคะ อยู่ข้างในนะคะ ชิ้นนี้ผมซื้อมาราคา สองพันห้าร้อย วอนนะ ร้านจะอยู่ร้านด้านนู้นนะคะ เป็นร้านที่แบบคนต่อแถวเยอะแล้วค่อนข้างค่อนข้างดังนะแล้วลงเอ่อลงช่องโทรทัศน์ต่างๆนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองมาทานดูนะ อันนี้นำเสนอนะคะสองอันนี้สำหรับทริปนี้นะคะ ในการพาท่องเที่ยวกินกินแล้วก็กินแล้วก็กินอย่างเดียวนะคะ ก็นี่แหละวันนี้ก็ มาพามาชมตลาดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปไปชมที่อื่นต่อถ้ายังไง ชอบทริปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ปุ่มด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย